ครับสวัสดี เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ สวัสดีหลังหวยออกค่ะ
เป็นจังไหนเจเอี้ยงคือยิ้มเปื่อยๆพี่น้อง
อ่าอ่าสูตรของแอดการรุดดอกค่ะท่านผู้ชม
เออ
รุดทั้งบนทั้งล่างกันเลยค่ะกราบขอโทษขออภัย
เออ
แต่ว่าที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเอ่อเซียนหนองบัวลำพูค่ะท่านผู้ชมเซียนหนองบัวลำพูเราโทรมาว่าได้หลายบ่
เออ เออ
เอาแอดกะบ่ได้หลายค่ะเพราะว่าแอดก็ได้น้ำมันบ้านเลขที่ได้เนาะเพราะว่า
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ดที่เขาอ่าอาจารย์แลเราฝันก็ได้สองแปดอ่าแปดเจ็ดค่ะเขาซื้อ
ครับพอได้ทุนขึ้น
อ่าก็พอได้น้ำย่อยสองสามหมื่นค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงรับ
ค่ะ
สายโทรกลับแป๊บนึงเอา พี่น้อง เอฟ ซี กำลังโทรมาพี่น้อง
<laughs> เอ่อแต่ว่าเซียนหนองบัวลำพูเราก็โทรมาค่ะเราโทรมาก็เลยอยากสัมภาษณ์เราว่าเราได้หลายปานใดค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเราสัมภาษณ์เขาไว้นะว่างวดนี้
ครับ อืม
นี่
เขียวเป็นล้าน
แม่นค่ะว่าเราสิได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ล้าน เพราะว่า ล้านนี่สิอยู่บ่พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวจะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี โทรมาพี่น้อง
อ่าเข้าใจแล้วเหรอ
โอน โอน โอนเงินมาซอยซอยทีมงานพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ผู้เพิ่นร่วมบุญมาเนาะ
ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับท่านใดที่ซอยปากกาซอยเน็ตซอยหยังเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นร่วมบุญมา เออ
อ่าก็เป็นไปธรรมชาติค่ะ
ครับพี่น้องเขาเต็มมิลิพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี ยอมรับว่าแอดเองก็ได้ลงให้พี่น้อง
แมน
เอฟ ซี ทุกท่านว่าหกงวด
ลงค่ะลง
หกงวดติดล่างอย่างเดียวพี่น้อง
อ่ามันมันเป็นหกงวดบ่แพ้ค่ะแต่ว่าเขาได้ลงแค่สามงวด
แมน
นี่คืองวดที่สาม
แมน
อ่าเพราะว่าที่เขาเอามาอยู่น่ะก็คือเขาเอามาเบิ่งเฉยๆค่ะมาเบิ่งว่ามันจะเข้าหรือบ่เข้า
เจ๊เอียงเอามานอนกอดสองงวดพี่น้อง
เอามานอนกอดไว้กับท่านผู้ชมกับว่าเป็นหยังเพราะว่าเขาก็ต้องเบิ่งแต่ก่อนว่าแนวทางเดินดีบ่แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมอ่าสำหรับงวดที่แรกที่เขามาค่ะท่านผู้ชม
เออ นี่
ก็คือสิเข้าใจแล้วค่ะเนาะ
ครับ
นี่ละงวดแรกที่เขาเอามามีสองหนึ่งสองสามแล้วก็ห้าหกห้าเก้า
อืม
ออกที่สองหนึ่งค่ะเป็นเลขที่บ่สวยค่ะเป็นเลขที่บ่สวยแล้วก็บ่เต็มค่ะท่านผู้ชม
เออ
ออกที่สองหนึ่ง
วันนี้วันเออวันที่สอง
อ่างวดที่สองค่ะมีตัวใดบ้าง
มีสองสามสองสี่สี่หกสี่เจ็ดครับ
ค่ะก็เข้าที่ใดตัวใด
เข้าที่สี่หก
ค่ะ
งวด
ส่วนส่วนมากแล้วเราสิว่ามาล่างนะคะส่วนมากมาล่างแต่ว่ามาบนได้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าส่วนมากแล้วมาล่างสำหรับงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมงวดมื้อนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
งวด แม่ อืม ล้านแตก
อ่ากลับมาฟังกันค่ะว่าเท่าไหร่เราใจมาที่สามหนึ่งสามสี่แต่ว่าเราไปเน้นที่สามสี่ค่ะ
อืมขนาด
อ่าสองสามสองแปด
ขนาดเขาตัวร่องเด้พี่น้อง
นี่ตัวรองเลยค่ะ
เขาตัวร่องเด้ถ้าเขาสามสี่เนี่ยปะโท
ค่ะ อ่าแต่ว่าเพิ่นกับบ่มีตัวรองหรอกค่ะเพราะว่ามันแค่สี่หาง
อืม
เพิ่นซื้อเสมอกันไปหมดค่ะท่านผู้ชม
ปอดตัว
ทั้งลอตเตอรี่เราโทรมาบางหันค่ะเพราะว่าเราสิโทรสัมภาษณ์เราค่ะตอนนี้นะเพราะว่าเราโทรมาว่าเราได้หลาย
อืม กำลังกัน กำลังกันอยู่พี่น้องเรากำลังกัน
ลอตเตอรี่น่ะเป็นห้าสิบหกสิบใบค่ะท่านผู้ชม
เออ
แค่สี่หางเลยเราไปหานะเพิ่นมีทุนเนาะค่ะเนาะ
แมน
เพิ่นมีทุนเนี่ยเพิ่นไปหามาเลย
โอ้
เพราะว่ามันมากแล้วมันมาล่างแล้วว่าน่ะ
ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้อง อ่ะโทรคุยน้ำเพิ่นพี่น้องเอฟ
อ่าโทรคุยแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราโทรมาแล้วว่าหั่นค่ะท่านผู้ชม
ซีทุกท่าน ดีใจน้ำเพิ่นครับ
อ่ามาฟังกันก็ดีใจน้ำเล้าค่ะเพราะว่าอ่าแอดก็ได้แค่สองแค่สามหมื่นก็เองก็บ่ได้หลายค่ะ
กับ พอดีไปเข้าบ้านเลขที่พี่น้อง
แมน
สองแปดเจ็ด
<laughs> การ
สองบ้านเลขที่สองแปดเจ็ดเขาขายเนี่ยขายอยู่บ้าน
อ่า
ฟักเนี่ยเรื่องอะไรคนลาบกับคนอยู่บ้าน
ค่ะ
ก็เลยกั้นใจซื้อสองแปดพี่น้อง
<laughs>
เจ๊ยังกั้นใจซื้อกับพ่อได้ทุนขึ้นในจังหน่อย
ค่ะอันออกแปดเจ็ดไว้แอดเนี่ยเออเออทันทีเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
อ่า
โอ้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 ดีใจน้ำเจดีใจน้ำดีใจน้ำครับ
โอ้เป็นไงเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยพากันได้หลวงได้หลายบ่อยู่นี่เขาเจ้ามีแต่หลักล้านแค่ล้าน
เปิด
ว่าแม่นเพิ่นเห็นของเก้แล้วเพิ่นนั่นบ่
นะ
ว่าแม่นเพิ่นเห็นเลขเก้แล้วเพิ่นตื่นบ่
จาก
เขาเจ้าได้เป็นล้านดิเจ
โอ้ยยัน
เออ
บางคนเขาได้จนสิได้ไปซื้อรถซื้อล้าพุ่นน่ะมืออื่นน่ะ
เออ
เขาได้หลายหลายหลาย
สมคำล่ำลือสมสมที่เจ้ว่าว่าอันเขาเจ้าจนได้ซื้อรถซื้อล่าซื้อบ้านซื้อเงินแล้วเนาะ
เพิ่นยังสิไปซื้ออีกอยู่นะเพิ่นเก็บเงินก่อนเพิ่นได้ก่อนเจ๊ได้บ่หลายดอก
อืม เจ๊เด็ก
เกือบล้านนี่ล่ะ
อายา
สมสมอีหลีค่ะสมเจ้ตื่นเต้นอีหลีค่ะท่านผู้ชม
โอ้
กะอันนี้กะทุนไผทุนมันเนาะค่ะเนาะมันมีทุน
ค่ะค่ะ
อันนั้น
ได้เดี๋ยวจะพี่น้องอันได้เป็นล้าน
เออมีแตะพูดหลักล้านเฮล้านเบิดเลขออกมาเฮกันว่ามันฟ้าห้องกับบ่พอเสียงเฮเลขมือ
ปาด
โอ้
นี่
ย
ล่างอย่างเดียวสำหรับพี่น้องเนาะโอ้ยเจ๋ดีใจน้ำครับพี่น้อง เอฟ ซี มันนี่ เอฟ ซี สิหาหลายได้เจ๋มันนี่ เอฟ ซี สิหาหลายได้มันนี่
เออ
อ๋อค่ะกะจักอาทิตย์ก่อนเด้อเพราะว่ากันกล่องดีๆก่อน
อ๋อ
อืม กันกองที่ดีก่อน
กดรอไว้เลย
กดรอไปเลย
อ่าโอ้เจ้แล้วบอกว่ากดรอไว้เลยค่ะ
จ้ากดรอไว้เลยไป
อืม
กล่องจักอาทิตย์ก่อนแล้วสิให้คือเก่า
อืม ครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซีพี่น้อง
อ่ะคือสิ
เราสั่นทดๆอยู่
เออคือสิดีใจแล้วนะคะเนาะเอฟ
บ่ว่าจะเล่าหรือเฮากับสั่นด้วยกัน
ซี เพิ่นก็อยากฟังเพิ่นก็อยากได้ได้บัดนี้มันคันมันเข้าเพิ่นอยากได้ก็เลยว่าสิโทรหาเจ้เบิ่งก่อน
เออ
ว่าเจ้เพิ่นสินัดจักมื้อแบบนี้ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเป็นล้านพี่น้องเดี๋ยวเป็นล้าน
อ่า ให้คือเก่าให้คือเก่าแต่ว่าจักอาทิตย์ก่อน
อ๋อ
รอไว้
อืม
ค่ะค่ะ
เลย
กดรอไปเลย
จ้า
โอ้โหคนได้เป็นล้านพี่น้องดีใจนะเจครับ
โอ้เก็บจากมือจากมือเขาสิเก็บเงินเหมือนละอ่าเจ้
ดีใจนะ
อะ
เจจากมือจังค่อยสิเก็บเงินเหมิดค่ะ
อันเขาหาเก็บเงินหมดก่อน มันไล่หลายมองมันซื้อหลายมอง
<laughs> โอ้
อ๋อ
ดีใจน้ำเจครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ลอตเตอรี่ก็ได้หลายแม่นบ่
ลอตลอตเตอรี่กับพ่อหน่อย
ลอตเตอรี่ก็บ่น้อย
อืม
อืม
อ่าดีใจน้ำเจครับเดี๋ยวจะโทรหาเจใหม่เนาะ
อ่าอ่าบัดนี้
จ้าจ้าจ้า
เอฟซี
กดติดตามรอไว้
หาจากอาทิตย์แล้วสิบอก
ครับ
อ่า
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 อีกจะมือก่อนเจ
อ่า
เจจะวันก่อน
อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ครับพี่น้องอีกทีนึง
อาทิตย์หนึ่งอ่า
เออให้กว้างดีๆก่อนแหมเว้ย
ครับครับครับเจครับเอาขอบคุณขอบคุณเจครับ
เออตันคาด
ค่ะ
ตันคาดกล่องดีๆก่อน
ครับเจครับขอบคุณหลายๆครับเจครับ
จ้าจ้า
พูดเป็นหลานพี่น้องเป็นหลานเป็นหลานเป็นหลาน ก็สมควรมันถืออยู่ได้เนาะพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี
เอ่อแอดก็บอกแล้วว่าเพิ่นไม่แค่สี่หางค่ะท่านผู้ชม
เออ
แต่ว่าคนกับเบิง เบิงดีอีหลีนะคะเอ่อ เลขของเราเนี่ยคลิปของเราเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
คลิปนี้ อืม
เบิ่งดีแล้วก็เบิ่งหลายพร้อมค่ะแอดก็คิดว่าจะถูกหลายอีหลี
ปังอีหลีเนาะ
คนจะถูกหลายอีหลีเพราะว่าทุกคลิปก็บ่มีคนเบิ่งเยอะขนาดนี้
หก
ถึงว่าพอดีว่าเลขมีที่มาลงมาโอ้ยท่านผู้ชมแอดก็บ่เคยเห็นว่าคนเข้ามาเบิ่งหลายปานนี้ค่ะ
อืม อืม
คนเข้ามาที่กดไลค์กดคอมเมนต์เต็มเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าพอดีเลขออกมาก็โทรเลยสนั่นปันเพื่อนว่าเจ้าของเพิ่นได้หลายปานใดว่าซี่น่ะค่ะท่านผู้ชม
อืม
แอดก็เลยกั้นใจโทรหาเราเลยค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวล้านหนึ่งเป็นแค่ล้านเดี๋ยวสันแล้วว่ะ
อาเจียดล้านค่ะลอตเตอรี่แล้วเป็นสี่สิบห้าสิบใบค่ะ
อืม จะลอตเตอรี่กับห้าสิบใบ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ห้าสิบใบ
กะแนวคนมีทุนเนาะค่ะเนาะเฮาบ่มีทุนเฮาก็กินหางกินหัวไปซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เฮาก็อาศัยบุญมาตั้งแม่
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นนัดกับประมาณหกเจ็ดวัน
ค่ะประมาณหกวันเจ็ดวันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็เจียมาปล่อยให้คือเก่ากะกดรอไว้แล้วบอกค่ะกดรอไว้
กดกดติดตามรอไว้
ค่ะ
ทั้งช่อง YouTube กับเจ๊เอี้ยง Channel
ค่ะ
หลักกาทั้งอีกช่องหนึ่งทางหนึ่งก็คืออาจารย์แหละ
ค่ะอาจารย์แหล่ซื่อๆค่ะท่านผู้ชม
หลักกาทั้งนาเพจกับทั้ง
มาไป
กับ หลายๆช่องทางพี่น้องเจ๊ทั้งเอื้องอินกงเรื่องคือเก่าไปเถอะ
หลายๆช่องทาง
พี่น้อง เอฟซี
ค่ะ
กดติดตามรอไว้ได้พี่น้องได้ทุกช่องทาง
เป็นเลขมีที่มาค่ะ
ล่างแขนแขน
เซียนหนองบัวลำพูค่ะท่านผู้ชม
อืม
มีแค่สี่หางเท่านั้นค่ะสี่หางเน้นไปที่ล่างมากกว่าบนค่ะ
สมคำลำลือพี่น้องสมคำลำลือสมสมเขาเจ้าได้ซื้อรถซื้อล่าเนาะ
ค่ะ แมน
ซื้อบ้านซื้อเฮือนพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
เออแล้วว่าว่ามันหมู่บ้านแตกแล้วว่ะ
เจยังก็มาสองวันแรกก็กอดข้อนอนเบิ่งพี่น้องออกของเขาเจ้าอีหลี
อันแอดกับบ่ชอบหรอกค่ะเพราะว่ามันได้มันก็บ่สวยค่ะท่านผู้ชม
อืม
มันบ่สวย <laughs> แต่ว่าก็ออกค่ะค่ะท่านผู้ชม
มื้อนี้กัน
แอดก็บอกแล้วว่าตัวเลขของเราบ่สวยแต่ว่าหังมาค่ะท่านผู้ชม
อืม
ก็มา
ก็ได้น้ำเลขความฝันน้ำเนาะ
ค่ะ
ประกอบกันเจยังกับพ่อได้ทุน
จังใดก็ดีใจน้ำค่ะท่านผู้ชมดีใจน้ำท่านใดที่ได้น้ำค่ะ
เออ
เอ่อท่านใดที่บ่ได้ก็ ก็อยู่ที่บุญวาสนาเขาอยู่ที่ดวงของเขาค่ะท่านผู้ชม
ก็กดติดตามรอไว้
แมนกดติดตามรอไว้ค่ะท่านผู้ชม
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งของเราจะมาค่ะท่านผู้ชมื
อ มอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ แต่ว่าค่ะแอดก็จะโทรถามเรื่อยๆดอกค่ะว่าถ้าเราได้แล้วก็ก็จะบ่ถึงอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชม
ก็จะลงช่องให้เลย
แมนก็จะลงช่องให้เลยค่ะ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชิดขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมด้วยพี่น้องคือเพิ่นบอกว่ากดติดตามรอไว้พี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกท่านทุกช่องทาง สำหรับแนวทางเซียนหนองบัวลำพูเลขมีที่มา
ค่ะ
งวดนี้กินเต็มครับล้านแตก ดีใจน้ำเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับแอดเองก็ดีใจน้ำเจเอียงน้ำพี่น้องเพราะได้ทุนขึ้น บ้านเลขที่สองแปดเจ็ดครับพี่น้อง
<laughs> ได้สามหมื่นค่ะ <laughs> บอกตรงๆค่ะได้สามหมื่น
สองแปดเจ็ดเป็นเหตุพี่น้องโอ้ถามไม่บนอีกเนาะ
ค่ะ ถ้า ถ้าออกเจ็ดแปด มันเป็นสองแปดเจ็ดเนาะ
เออ
แอดค่ะไปเน้นที่แปดเจ็ดหลาย
เออ
อ่าสองแปดก็เลยบ่เน้นค่ะท่านผู้ชมไปเน้นที่เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เออ เออ
แต่ว่ากับบ่เน้นก็ได้สามอยู่ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
อ่าถ้าตัวนั่นก็ได้เป็นแสนค่ะท่านผู้ชม
อืมอ่าดีใจน้ำใจอย่างน้ำครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ
ค่ะ